ส่งกำลังใจคุณยายมารศรี คุณยายมารศรีติดโควิดในวัย หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี ส่งกำลังใจให้ศิลปินแห่งชาติ คุณยายมารศรี อิสรางกูล ณ อยุธยา วัย หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี ที่ล้มป่วยโรคโควิด ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล โดยวันนี้ อ้อยจิรวดี เปิดเผยสั้นๆว่า คุณแม่ป่วยเป็นโควิด และเข้ารับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลมานานกว่า สิบ วันแล้วแต่เกิดมีโรคแทรกซ้อนทำให้อาการติดเชื้อในกระแสเลือด อาการอยู่ในภาวะน่าเป็นห่วง โดยเมื่อ สาม วันก่อน อ้อยจิรวดี ยังได้โพสต์ไอจีแจ้งว่าคุณยายล้มป่วย ซึ่งตอนเข้าไปเยี่ยมยังขอร้องว่าให้แม่กลับไปกับลูกเลยไหม แม่อยากกลับบ้าน ซึ่งพี่อ้อยในหัวอกคนเป็นลูก สงสารแม่ใจจะขาด จุกจนพูดไม่ออก นอกจากสวดมนต์ภาวนา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาปกปักรักษา ให้แม่ของลูกนั้นหายไวๆ จะได้กลับมาบ้านไวๆ ทางทีมงานของเราก็ขอให้คุณยายมารศรีหายป่วยไวๆค่ะ